เมื่อคืนนี่ตื่นเร็วตื่นตี 2นั่งไปนอนไปนั่งไป เมื่อตี 5:40ได้ยินเสียงกวาดล้มตัวลงนอนหน่อย ไปเลยหลับเลย หลับไปตื่นอีกที 6:17 น.เผลอแป๊บเดียว ลงนอนพับ มันหลับเกือบจะทันทีอ่ะ นึกว่าจะ นอนแก้มเงยนิดนึง จะนอนบิดไปบิดมาสักหน่อยนึงเอาไปเลยหลับเลย หลับอีกครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงอีกนิดนึง ลมแรง เมื่อตอนดึกนะลมแรง วันอะไรอามาเกดดอนนะ วันโลกแตกหรือไง พระพุทธเจ้าไม่พูดเลยสิ่งเหล่านี้ โลกไม่แตกโลกยังไม่ทันแตกเลยแกเป็นทุกข์ไหมเนี่ยแกเป็นทุกข์แกรีบทำซะ โลกเจริญแกเป็นทุกข์ไหมเนี่ยแกเป็นทุกข์แกรีบทำซะ มันรอวันโลกตกโลกแตกมันเปล่าประโยชน์ใช่ไหม กองทุกข์มันเห็นอยู่ทุกวี่ทุกวัน เบียดเบียนอยู่ทุกวัน นั่นอะไรแต่เราอะไรเนี่ยจะตื่นกับอะไรเนี่ย วันโลกาวินาศ วันพิพากษา ทุกเบียดเบียนอยู่ทุกทั้งวันทั้งคืน ทำไมเธอไม่ศึกษามันตรงนี้หาวิธี ไม่เป็นแบบนี้อีก นั่นท่านผู้รู้ เสนอแสดงแต่สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ สิ่งไม่เป็นประโยชน์อย่างนั้นอะไร ทำนายทำไม รู้ตัวเมื่อไหร่ว่าทุกข์ ล้อมรอบอยู่อย่างนี้ ไม่ปรารถนาอีก ไม่อยากเป็นอีกรีบทำซะสิ รออะไรนี่ กลัวแต่วันโลกแตก ยังไม่มาถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ความกลัวเอาไปกินกิเลสเอาไปกินก่อนแล้ว โลกธาตุโลกขันธ์แตกทุกวี่ทุกวัน ทำไมไม่กลัวมัน สิ่งนี้เป็นประโยชน์ ความเห็นแบบนี้เป็นประโยชน์ ท่านสอน รีบทำซะรีบสิ มีวันไหนบ้างที่เธอจำความได้เนี่ยเธอไม่มีทุกข์เลย ระลึกได้สักหน่อยหนึ่งไหม วันที่ลื่นเริงบันเทิงที่สุดในชีวิตก็ตามเถอะ มีไหมทุกข์แทรกเข้ามาบ้างมีไหม มีว่าท้อกองทุกข์พื้นฐานอยู่อย่างนี้ไม่ให้มีได้ยังไง มีแค่จนตัวกลมกลืนกันไปจนตัวไม่สังเกต จนเห็นว่ามันแหมเว้ยมันเป็นไอ้นี่สมบัติของเราธรรมดา ทำไมมันดูไปดูไปเป็นทุกข์ทุกวัน มีทุกข์อยู่ทุกวันทำไม ก็พื้นฐานมันน่ะ พื้นฐานมันเลยละกองทุกข์น่ะ อยากให้มันบรรเทาลงไปอยากให้มันมีความสุขเพิ่มขึ้นมาแกหาเอา แกต้องทำเอา ถ้าแกไม่ทำอะไรเลยนี่พื้นฐานเป็นทุกข์ตลอดจนถึงวันตาย อยากเป็นอีกไหมเนี่ย เห็นไหมพอดูเข้าไปเข้าไปแล้วมันอะไร มันเกิดกระดุกในใจขึ้นมา ใครจะไปต้องการแบบนี้อีก ความไม่ต้องการเฉยๆก็ช่วยไม่ได้ หาวิธี เนี่ยมันจึงได้คิดถึงพระพุทธเจ้าคิดถึงครูบาอาจารย์ท่าน สอนวิธี ชี้บอก เคี่ยวเข็น ชักจูงแนะนำ สุดยอดกัลยาณมิตร พื้นฐานกองทุกข์จะเปลี่ยนให้มันเป็นอะไรไป ใฝ่ฝันให้เป็นอะไรนี่ ร่ำเรียนหนังสือมาทำงานมาหวังนะหวังจะให้มันอยู่เป็นสุข มันไม่ถูกจุดมัน ทำยังไงทำยังไงไอ้นี่ก็ไม่เปลี่ยนแปลงไปเป็นกองสุข เขามีอย่างนี้แหละเป็นปกติ กองอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นปกติ ตลอดกาล มันเปลี่ยนไม่ได้ ทำงานงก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  หาเงินหาทองหาทุกสิ่งทุกอย่างมาหวังจะให้มันอยู่เป็นสุข มันเรื่องอะไรไม่ใช่มันหลงผิดไปหมดเหรอ ดับเชื้อภายในใจ ตัวพาเป็นนั้นเป็นนี้ ที่เหลือมันก็แค่ ธาตุแค่ขันธ์ กองทุกข์ประจำธาตุประจำขันธ์ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหนเลย มันเป็นพื้นฐานมันอยู่นั้น ไอ้ตัวที่เปลี่ยนไปมันใจ ใจมันถึงจะเปลี่ยนไป ธาตุขันธ์ไม่เปลี่ยนนะของใครก็ตามไม่เปลี่ยนเลยแม้แต่ของพระเจ้าก็ตาม ไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนอนิจจังอยู่งั้น ทุกขังอนัตตาอยู่งั้น ปฏิบัติให้มันถึงเข้าไป ทุกอย่างเขาเป็นเขาอยู่อย่างนี้อนิจจังอนิจจัง พื้นฐานของเราพื้นฐานของโลก ตลอดกาล เนี่ยท่านว่าหาเงินหาทองหาชื่อเสียงเกียรติยศอะไรมาถมเข้าไปมันไม่เปลี่ยนนี่ อนิจจังไม่เปลี่ยนเลย ทุกขังอนัตตาไม่เปลี่ยนเลย หาธรรมใส่เข้าไปสิ่งเหล่านี้ก็ไม่เปลี่ยนจิตใจเปลี่ยน ใจเปลี่ยนไป ดีขึ้นดีขึ้นตัวเองรู้สึกได้ เปลี่ยนไปในทางที่ดีดีจริงๆดียิ่งขึ้นดียิ่งขึ้น ไป ดักเด็กไม่อยู่เลยทีเนี้ยเนาะ กวนมันอยู่นั่น เหมือนจะเย็นเหมือนจะเย็นแล้วไม่เย็น เหมือน ลมพัดมาแรง เหมือนจะหนาวมาบ้าง คือหัวค่ำอบอ้าว ทำวิธีไหนแล้วเนี่ย ไป ทำไง แล้วแต่ใช่ไหมใครนอนศาลาก็รับกรรมไปใช่ไหม ใครไปศาลาก็ดูเอาเองเลย อยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ย โอ้ เข้ายังไง เก่งจริงๆหาวิธีเอาหาวิธีเอาเถอะ